ช่วงแนะนำอาหารสุขภาพนะครับ วันนี้ก็แนะนำคุกกี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยากกินคุกกี้แล้วก็ไม่อยากจะ รู้สึกผิดต่อร่างกายใช่ไหมครับ ก็แนะนำตัวนี้ครับ เพราะว่าเขาไม่มีน้ำตาลเห็นไหมครับ ไม่มีไขมันทราน ไขมันทรานคือไขมันไม่ดีนะครับ เราควรจะกินไขมันดีให้มันเยอะกว่าไขมันไม่ดีนะครับ ร่างกายถึงจะโอเคนะครับ แล้วก็ไม่มีสารนะครับกันเสียนะครับ แต่ว่าเขามีเวลานะครับ มี วันหมดอายุบอกนะครับ กินตรงตามวันหมดอายุก็จะดีมากนะครับ รสชาติเป็นยังไงผมว่า อร่อยเลยนะครับ เหมือนกินคุกกี้ปกติแหละครับ เหมือนเรากินคุกกี้ทั่วไปแต่ว่า ร่างกายผมไม่รู้สึกผิดอ่ะเนี่ยเดี๋ยวดูดิชิ้นมันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหัก โอ้ย นี่มันจะประมาณนี้ ก็จะกรอบๆเคี้ยว อร่อย อร่อยอ่ะ สายสุขภาพอย่างผมนี่ ดีมากๆ ชอบชอบเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวสั่งมาอีก เดี๋ยวสั่งรสอื่นมาเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ พิกัดเดี๋ยวใส่ไว้ให้นะ โอเคทุกคน ดีดีดีไปลองไปลอง